นี่เราพามาดูโลโฟตัวแตก โลโฟตัวแตกคืออะไร โลโฟที่เราขึ้นตอนะผมขึ้นตอโอกาสตัวแตกเกิดได้ทั้งสองแบบ ไม่ว่าจะเป็นขึ้นตอหรือจะเป็นไม้รากนะ อย่างตัวนี้เป็นโลโฟตัวแตก ถามว่าตัวแตกนี้เป็นยังไง ตัวแตกก็เป็นแบบนี้ คือกินแซบเกินไปนะ กินแซบเกินไปตัวก็จะแตกนะฮะ เป็น feel เหมือนกันช้าง ช้างก็เหมือนกันนี่ ช้างแบบเนี้ย ตัวนี้ก็มีเปอร์เซ็นต์ที่จะตัวแตกนะ แต่ตัวไม่แตกเท่าโลโฟ เพราะโลโฟเนื้อเขาจะนุ่มกว่า แล้วก็มีโอกาสแตกมากกว่า แต่ตัวนี้ถามว่าตัวแตกแล้วจะแก้ปัญหายังไง ตัวแตกแล้วก็คือ วางไว้ในที่ร่ม ห้ามโดนน้ำนะครับ ห้ามโดนน้ำสักอาทิตย์หนึ่ง แล้วทุกอย่างมันก็จะดีขึ้นเอง รอแผลเขาแห้งนะครับ แต่ว่าถ้าแบบไม่อยากรอจริง ๆ ก็เอาปูนสูตรพิเศษที่ผมใช้อ่ะ ปูนทาหน้ายางพารานะฮะ อันนี้ไม่รู้ว่าตัวแตกหรือว่าโดนกินนะ เพราะว่าอันอื่นๆก็มีรอยโดนกิน มีเปอร์เซ็นต์อยู่นะเนี่ย ทั้งตัวแตกทั้งตัวโดนกินนะฮะ แต่อย่างว่าล่ะฮะ มันศัตรูพืชมันเยอะฮะ มันเยอะนะครับ โอเคนะพี่ๆนะ ถ้าใครเจอปัญหาแบบเดียวกับผม ทั้งตัวแตกทั้งโดนกินเนี่ย เอาวางไว้ในที่ร่มห้ามรดน้ำโดยเด็ดขาด เป็นเวลา 1 สัปดาห์เป็นอย่างน้อย 1 สัปดาห์เป็นอย่างน้อยนะฮะ แล้วเขาจะค่อยๆสมานแผลเขา รอแผลเขาไอ้สีแห้งอ่ะ สีแห้ง อันนี้เป็นสีสดนะ รอเป็นสีดำอ่ะ ก็คือได้แล้ว รดน้ำได้นะครับ โอเคนะ